สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ บ้านกุดละงม ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ถ่ายจาก ชั้นที่สองของบ้านณพัชญ์นะครับ บ้านณพัชญ์ บ้านพักสุขภาพ บ้านสุขภาพ บ้านณพัชญ์ ครับ ตอนนี้ตอนเช้า มีฝนตก นิดๆนะครับ มีหมอก ถ่ายจากชั้นที่สอง
สองตีสามก็ลุกขึ้นมาถ่ายอีกกินอันนี้แหละ
มีหมอก มีละอองฝนนะครับ
นี่นี่เป็น
กาแฟ
แล้วก็กินน้ำอุ่น
ไอ้ตุ๊กติ๊ก
นี่เด้เป็นยาย
โอ้ยหมดต้องจบจบหมด ไปหาช้อน กาแฟ
วันต่อมา เช้าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดินออกกำลังกายที่ หมู่บ้านกุดละงม ตอนเช้ามาเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกาย ที่เขื่อนบ้านกุดละงม อากาศดีครับต่างจังหวัด อากาศ ดีมากเลย บ้านกุดละงม ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี จุดนี้จะเป็นเขื่อนนะครับ เขื่อนที่บ้านกุดละงม เขื่อนเล็กๆ เดินออกกำลังกายตอนเช้า ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ครับ ครับ จุดนี้เป็นเขื่อนบ้านกุดละงมนะครับ ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ ครับ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆ เขื่อน เป็นเขื่อนนะครับ นู่น อากาศดีมากเลยครับ เขื่อน ถนนสันเขื่อน ตะวันกำลังขึ้น
โอ้ยจอย
โอ้โหแสงแดดกำลังมาพอดีเลย
สวยมากเลย
เขาบอกว่า โตเฮ้าเนี่ยนะครับไขมันตามผิวหนัง โดนแสงแดดอ่อนๆปุ๊บนี่มันจะเปลี่ยนไขมันเป็นวิตามินดีแล้วก็
ตาไม่ใช่แค่นี้
เฮ็ดให้แคลเซียม แคลเซียมมันเข้าไปในกระดูกนะครับ อ่า
ถนนสันเขื่อน
สิบนาทียังมือสาว
เอาที่นี่หมอเดี๋ยวหมอจะพาไอ้ขยายปอดนะครับ เขา อ่ายืนแยกขาระดับไหล่เฮ้านะครับอ่าระดับไหล่เฮ้านะครับ ที่นี่ ไข่ออก ความโล่ง พวกวิตามินจากผักที่ลวกทั้งหลายน่ะมันก็ไปอยู่ที่น้ำนะครับ หมอก็บอกเขาไว้เลยนะครับช่วงไหนที่เขาสกัดยา ให้เขาเก็บน้ำลวกผักไว้งั้นเขาก็เลยได้
ขอโทษด้วยจ้าแก้วไผ่แก้วมันโลดเดี๋ยวจะเสิร์ฟน้ำเหลืองแล้ว
สารอาหารต่างๆจากผักมันก็จะมาร่วมอยู่ในนี้
กินไปเรื่อยๆ
นะครับ เนี่ยเลยเป็นยาพลังสมุนไพรที่มาให้พี่น้องได้กิน
ครบแล้วแม่นบ่ ครบแล้วใส่เหลืองค่ะ
เฮ็ดให้โตอุ่นไว้
แต่ถ้าสิให้ได้ผลดี
แล้วก็เช้ามาเขาก็ไปย่างออกกำลังกายกระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียนนะครับ
ก็ได้น้ำมะพร้าวน้ำมะกอก
แล้วก็นอน
นิดนึง
แปดชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ
บ่ซักก็ได้หรืออยากซัก
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนื่องจากผู้เฒ่านี่ขยันนอน บางเทื่อนอนตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้บ่อยากจะนอนต่อนะครับบ่ฮู้สิเฮ็ด นอนนอนไปมันเกิดเหมือนรำคาญเจ้าของก็จะลุกว่าก็ก็แก๊กแก๊กอ่านี่อยู่บ้านนี่เขาเอาถังน้ำนี่ครับแช่ให้มันมาถึงเครื่องแข็งโลดนะครับ มันจะขับของเสียที่ตกค้างนี่ให้มันไหลเวียนขึ้นมานะครับเลือดใหม่ก็จะไหลเวียนลงไป
จังเสียค่ะเข้ากับมา
ซอยให้เขาลดอาการปวดเมื่อยปวดตามคอตามเข่าตามขา ลดความดันได้ครับสมุนไพรกลุ่มนี้ ความดันสูงเข้ากินเป็นชาได้นะครับ เกิดการไหลเวียนมันเป็นห่อนโตขับลม ขับลมในลำไส้เขาน้ำเวลาเขา จุกเสียด คันเขากินคิดง่ายๆว่าเขากินตรงย่ำย่ำแรงครับอาการจุกเสียดเวลาเขานอนมันจะบ่เกิดขึ้น นะครับ หัวใจมันจะเต้นเบาลงครับ พอหัวใจเต้นเบาลงปุ๊บนี่ แรงดันเลือดที่ออกไปมันจะเบาและแรงดันเลือดที่กลับมาหาหัวใจนี่มันจะเบาตาม ให้เราสังเกตนะครับ ช่วงไหนที่เขานอนดึกพักบ่พอปุ๊บนี่คนทานลมมันจะแป๊บๆที่เนี่ยอกข้างซ้ายนะครับ อ่ามันจะเป็นสัญญาณเตือนเลยนะครับเวลาหัวใจบ่ค่อยมีแห้งมันจะแป๊บแป๊บอยู่หน้าอกข้างซ้ายเพราะว่า เลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจมันเริ่มขาด นะครับอันนี้เป็นสัญญาณเตือนให้ ไปโลดยาอยู่แถวบ้านแม่ถอนไปโลด ครับเดี๋ยวผมเวลานี้เขากันที่แลตามสบายนะครับเดี๋ยวสามโมง สามโมงเขาไป ขยาวขยาว
เอาภาพเคลื่อนไหว
ขยาวชูหน่อยขยาวชูหน่อยนะครับ
ไว้
อ่า
ไม่ เพื่อนเที่ยวมาเด้อเพื่อนเที่ยว
อ่าขยาวแรงๆเลยครับ อ่าขยาวเสร็จเปิดฝาแล้วก็ดื่มได้เลย
เ
อ่า อ่าชนแก้วเอาขยาวชนแก้ว สูตรนี้อร่อยที่สุดนะครับในบรรดาสูตรผสมน้ำมันที่หมอทำมานะครับ
ฮะ นู่นนู่นนู่นอยู่ในห้อง
อ่าเอายกกินนิดๆได้เลย
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง อีกคนนึง
อ่า อ้าว
ไว้มะนาวอมไว้ค่ะอมไว้อมไว้ อมไว้
อ้าวเป็นไงครับอร่อยไหม โอ้โห อร่อยนะครับ เนี่ยสุดยอดแล้วครับ ครับหลังจาก นะครับเดี๋ยวเราเต้นเสร็จเนี่ยนะครับ อ่าเต้นให้น้ำมันมะกอกมันลงไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยดื่มน้ำ นะครับ หลังจากนี้ภาคบ่ายก็จะมีน้ำกระเจี๊ยบนะครับละลายไขมันในหลอดเลือด เราก็ดื่มได้เรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวกินจะกินบ่ายสามโมง
อย่าลืมเด้อหลายคนหมอบอกให้ไปเรียนเด้อ
สี่ สาม สอง
หมอแพทย์แผนไทย หมอก็ถามว่าเป็นโรคอะไร คนคนป่วยเริ่มกินอาหารไม่ได้ น่าจะมีปัญหาที่ตับ พออย่างนี้ผู้หมอรู้เลยถ้าหมอแผนปัจจุบันไม่เอาแสดงว่า รักษาไม่ได้ละ คือคนที่กินอาหารไม่ได้เนี่ยแล้วก็มีปัญหาที่ตับ แสดงว่าเซลล์ตับไม่มากพอที่จะ รักษาตัวเราได้และไม่มากพอที่จะหลั่งน้ำดีมาย่อยอาหารที่เรากินได้
กินหมดทีละอย่าง
กำลังกำลังดูเห็น เห็นน้องๆลูกหลานกำลังมี enjoy อยู่กับอาหาร
เขาบอกเซลล์เราเนี่ยที่แก่เร็วและถูกทำลายเร็วเพราะ
มีลวกเลยนะคะ
ร่างกายมีอนุมูลอิสระมากเคยได้ยินใช่ไหมครับ ทีนี้สารต้านอนุมูลอิสระ ที่มากที่สุด
ส้มตำ
นะครับ เขาเรียกว่ากรดอัลฟาไลโปอิก
มะละกอสุก
กรดอัลฟาไลโปอิกเนี่ย
ข้าวสวย
มันเกิดจาก ไขมันขนาดกลางนะครับรวมตัวกับกรดกำมะถัน
อันนี้อะไร ต้มเหรอต้มยำเหรอ
ไขมันขนาดกลางก็คือกะทิ
ต้มยำ
ตำไทยมาแล้วนะคะ
หรือน้ำมันมะพร้าวนะครับ
อุ้ยอันนี้แกงจืดเนอะแกงจืด ผักลวกผักต้มน้ำพริก
กำมะถันกรดกำมะถันก็คือกระเทียม
ผักลวก
ที่มันฉุนนะครับพวกนี้จะมีกำมะถันกระเทียม
มื้อเช้า
ชะอมกระถินพวกนี้ ที่เรากินแล้วมันฉุนๆนะครับ ต้านอนุมูลอิสระทั้งหลายนี่ถ้าเป็นพวกวิตามิน
เช้าวันที่สิบเจ็ดพฤศจิ
นะครับ วิตามินซีวิตามินต่างๆที่ไปตามน้ำ
กายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันก็ต้านอันนี้อนุมูลอิสระตามเลือด ตามเลือดตามเซลล์เราได้ ส่วนพวกวิตามิน เอ นะครับ เอ ดี อี เค ที่มันละลายกับไขมันมันก็ไปได้เฉพาะไขมัน
บ้านณพัช
ในระบบน้ำมันไปไม่ได้